สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวยนะคะ วันนี้ก็มาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ หวยฮานอยของวันที่ 23 เดือน 10 นะคะ 2565 วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะมาลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะให้ไปอยู่ในชุดกันนะคะ พี่ๆเข้าชุดกันนะคะ เมื่อวานนี้ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบรีบๆนะคะ พี่ๆเพราะว่ามีธุระเนาะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดลงให้นะคะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแบ่งปันโค้งสุดท้ายให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ให้ไปนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย เมื่อวานนี้ให้ไปนะคะ เข้าชุดโค้งสุดท้ายให้เด่นที่2แล้วก็6นะคะ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวนะคะ พี่ๆแล้วก็ฟันโค้งสุดท้ายฟันที่6เนาะแต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ พี่ๆขอโทษขออภัยเจาะเข้าเนาะแต่โอ้ยพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> สำหรับเข้าแนวทางที่เข้าเมื่อวานนะคะ พี่ๆเข้า48นะคะ48นี่ก็มาในเลขเฉพาะกิจนะคะ พี่ๆมาในตัวกันนะคะ เมื่อวานนี้สโอนบอกให้ระวัง8กับ0นะคะ ก็มา8จริงๆนะคะ เมื่อวานนี้โอ้โห8เดินดีเหมือนกันเนาะเมื่อวานนี้แล้วก็เข้า68เนาะ68ไม่มีนะคะ พี่ๆมาให้เจาะให้6นะคะในนาม6นะคะ แต่ไม่มี68เนาะสรุปแล้วเข้าชุดกันนะคะ รอบเฉพาะกิจก็สโอนมัดรวมให้นะคะ มัดรวม4หน่วยนะคะ ก็เข้าตัวกันไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้สโอนก็ว่าอยู่ระวัง8กับ0นะคะ แต่0ไม่มาเนาะมา8แทนนะคะ เมื่อวานนี้เกือบเข้านะคะ รอบเฉพาะกิจ448นะคะ เมื่อวานนี้สโอนให้ไป040เนาะสวัสดีคุณรันนะคะ มาดูไลฟ์ด้วยครับ สวัสดีคุณรันนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจแนวทางเด็ดๆก็ไปรับชมคุณรันคนรักหวยได้นะคะ ตัวเลขแนวทางก็เด็ดเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาชมกันนะคะวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะสโอนให้เด่นไปนะคะ เด่นในวันนี้นะคะ เด่นที่ 3 แล้วก็ 1 นะคะ ในสูตรเม็ดเดียวสะออนก็ให้วิ่งรูดที่ 1 นะคะ แต่ยังชอบ 2 ตัวนี้เนาะก็เจาะให้ในนาม 2 ตัวนี้แล้วกันนะคะ ฟัน 1 นะคะ สวัสดีคุณบัวตองนะคะ สวัสดีค่ะ รอบเที่ยงเนาะวันนี้สะออนก็มาไลฟ์ให้ได้รับชมกันเลยนะคะ สดๆเนาะเพราะว่าเผื่อพี่ๆท่านใดจะได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าสะออนไม่มีเวลาโหลดคลิปนะคะ วันนี้ก็จะไปธุระต่อนะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะ จับตัวเด่นคู่กันนะคะ ตัวเด่นก็ 3 1 3 4 1 8 1 2 1 4 นะคะ แล้วก็ 38 นะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นก็มี 6 คู่นะคะ 6 คู่นี่คือเป็นตัวที่สะออนเน้นให้นะคะ เจาะให้ในชุดเน้นสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 28 90 24 นะคะพี่ๆชุดกัน 3 คู่นะคะสำหรับ 3 ตัววันนี้นะคะ 9 3 1 8 0 9 นะคะพี่ๆสวัสดีแนวทางหวยลาวเบาหลงนะคะ วันนี้เราปังไปด้วยกันใช่ค่ะ สวัสดีคุณรับทรัพย์กันนะคะสะโอนอ่านไม่ทันเนาะคุณรสลินหรือเปล่าคะขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ วันที่ 23 เนาะตรงกับเดือน 10 นะคะ เดือน 10 นี่ก็ขอให้เดินดีทั้งเดือนเนาะคุณรันบอกว่าหวัดดีครับเบาหลองคุณรันบอก สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้สูตร1เม็ดเดียว แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เดินดีนะคะ ปังๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับตัวที่สะออนชอบนะคะ ก็อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นตัวที่สะออนเน้นให้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามตัวที่สะออนเน้นให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสะออนก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะสำหรับตัวที่ชอบนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นๆเนาะคู่เน้นนะคะมี6ชุดนะคะ6ชุดเนาะถ้าชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวกันเนาะว่าอยู่สะออนก็สองจิตสองใจนะคะ ตัวกันก็มาจริงๆเนาะ18มาแน่ๆโอ้โห18สวยนะคะพี่ๆวันนี้เนาะมี1กับ3นะคะ ที่เด่นๆในวันนี้ ถ้าชอบก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ย้ำว่าเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเหมือนกันเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้ ก่อนลงไลฟ์นะคะสาวโอนก็ขออวยพรให้พี่ๆทางช่องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเนาะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสาวโอนจะไปธุระต่อเนาะก็รอลุ้นกันนะคะ มัดรวมนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP นะคะ ไม่ได้เน้นไปในนอยไหนนอยหนึ่งนะคะพี่ๆคือรวมให้เจาะให้รวมนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะเพราะว่าสาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะมาในนอยไหนนะคะพี่ๆก็เจาะให้ตามสูตรนะคะ ก็ขอให้ปังๆแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ใน สูตร1เม็ดเดียวลาวนะคะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวสาวโอนลงให้อีกทีนะคะลาวพัฒนาเนาะขอคำนวณสูตรก่อนนะคะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ก็ขอให้ปังๆเนาะหลังจากงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะคะพี่ๆก็แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพี่ๆสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านค่ะ